ละครสั้น Roblox ถ่ายทำโดย Megamy ห้าห้า เฮ้ย ไปเล่น อีเวทกันบอ ได้ ได้สิ ได้ เดี๋ยวไปด้วย โอเคไหม เฮ้ย อีเบคอน เออ ไปก็ได้ ผ่านไปสักพัก เออ เล่นกันสนุกป่ะ เออ เราเล่นกันแค่สามคนเองนะ เฮ้ย สี่ไม่ใช่หรอ เออ อาร์ พี จี ไปไหน เดี๋ยวไปแป๊บนึง อ้าวมาแล้วเหรอ อีเบคอน นี่ไงได้ อาร์ พี จี มาแล้ว นี่ อาร์ พี จี เนี่ย เห็นไหม เนี่ย โห ไปเอามาจากไหนเนี่ย ไม่รู้อะ เอา เบคอน เออ ไม่ใจเย็นหน่อยดิ แบงค์ นายก็หัวร้อนไปป่ะ เออ ไอ้แม็ก อะไร ไอ้แบงค์ เออ ไปหา ถ้าหาได้อะ ก็ไปหาดิ อาร์ พี จี อ่ะ เออ ได้ เออ เพื่อนหาไม่ได้จริงๆด้วย โคตรหายากเลย ก็ใช่ไงไอ้แม็ก ลองถาม ลองถามเมย์ดิ เอ้ยเมย์ อะไร แม็ก เออ เห็น อาร์ พี จี ไหม เหมือนเอาไปวางไว้ที่ห้องอยู่นะ จะไปเห็นเหรอ ไอเบคอนมันขโมยไป เอ้า อีเบคอน อะไรพวกไหน นี่เราคุยกันในกลุ่มนะ หึ มีอะไรไหม เอ็งเอา อาร์ พี จี ไปดิ เอามา ไม่ให้ เอ้า กดแบนเป๊บ เออ โอเคแบนเสร็จแล้วเอ้ยทุกคนระวัง อาร์ พี จี มันหล่น มันหล่นใส่แบงค์อะ อ้าวนั่นไงอยากได้มากเนาะ เป็นไงล่ะไอ้แบงค์ เป็นไงบ้าง เป็นไอ้แบงค์เป็นไง สบายดีสบายดี ปีบ อาร์ พี จี อยู่บนพื้นให้ดิ ไม่ให้ เอามานี่ เฮ้ยไอ้แม็ก เฮ้ยแม็กทำอะไรอะ เปล่า จะจะรู้เรื่องชาวบ้านเขามากดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ไม่สน จะให้โยนไปทั้งกระบอกเลยใช่ไหม เออแล้วแต่แล้วกันไอ้แม็ก ไอ้แม็กเอ็งก็อย่า ทำ เอ็งก็อย่าทำแพนเค้กดิ อะไร ฮะ ไอเดี๋ยวไอ้แม็กจะพึ่ง ไอ้แม็กก็บอกแล้วไง ไอ้แพนเค้กมันไปเลยเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่ายังไม่ไปเว้ย เอากวน เฮ้ยไอ้แบงค์ อย่าไปว่าไอ้แพนเค้กดิโอ้ เออ เดี๋ยว ชวนไอ้สกายมาก่อนนะ แอด ดอทสกาย เอส เอส ดี ห้าหกแปด สวัสดีทุกคน เฮ้ยใครเนี่ย ไอ้แบงค์ชวนใครมา อะไรไอ้สกายไง เออ ไอ้เมย์ก็อย่าเรื่องมากดิ ใช่ปะ เออ ฮะ ว่าไงนะ นี่ไอ้สกายเหรอ ไอ้แม็ก งั้น เรามาแนะนำตัวกัน อ่ะ เริ่มจากใครก่อน สกายไง หวัดดี เราชื่อสกาย อายุสิบเจ็ด เราชื่อแบงค์ อายุสิบห้า เราชื่อเมย์ อายุสิบหก เราชื่อแม็ก อายุสิบแปด เราชื่อแพนเค้ก อายุประมาณสิบสี่ เราชื่อ เราชื่อมิ้น อายุสิบห้า โอเค มาแนะนำตัวกันแล้ว พวกเราไปเล่นอีเวทกันไหม ได้ โอเค เออ ไอแม็ก เตรียม อาร์ พี จี ไปด้วย ทำไมล่ะไอแพนเค้ก เอ้ย ไอแม็ก ใจเย็น อย่าพึ่ง หลังเล่นอีเวทเสร็จ อ้าว มากันพร้อมกันเลยนี่ วันนี้ พวกเราเล่นกันสนุกไหม แน่นอน อ้าว ไอ้แม็ก อะไร นายมาช้าจัง อะไรเพิ่งมาเมื่อกี้ เอานะ เอานะ อย่างน้อยเราก็ทำอะไรกันเสร็จแล้ว เฮ้ย พวกนาย งั้นครั้งนี้เราไปเล่นดอกันไหม จะมาเล่นได้แค่สี่คนนะ เออ งั้นเราก็ไปเล่นกันทีละคนสิ แยกทีมกันไหมล่ะ ได้ อืม แน่ใจนะ แน่ใจเหรอเมย์ เขาก็ต้องแน่ใจอยู่แล้วสิ ใช่ อ้าว พวกนาย เราจะไปเล่นกันเป็นทีมเหรอ แล้วนายจะเอาทีมแบบไหนล่ะ สกาย เอ่อ งั้นแยกหญิงชายไหม ผ่านไปสองชั่วโมง อ้าว ว่าไง มาขัดจังหวะไหมเนี่ย ใช่ นาย ไอ้แม็ก นายก็เห็นนี่ว่าพวกเรากำลังคุยกันอยู่ เอ่อ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอ้ย เดี๋ยวสกายอย่าเพิ่งไปหาเรื่องเขาสิ เออ ใช่ แต่ เออ แต่อะไร เฮ้ย แพนเค้ก นายเธอก็พูดมาสิ เฮ้ย เดี๋ยว อย่าเพิ่ง ฮะ เดี๋ยว